กะทิแล้วก็จะเป็นต้มยำเป็นอาหารที่
ท่านดูแลเรื่องอะไรบ้างในการท่องเที่ยวครับ
ก่อนอื่นต้อง
บำรุงสุขภาพมีเรื่องของผักด้วย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคกสลุงนะครับ
นะคะแล้วก็พริกเกลือแล้วก็
แล้วก็ชาวลพบุรี
จิ้มกับ ผลไม้เนี่ยเป็นพื้นที่ได้นะคะทั้งหมดเลยอันนี้อะไรคะ
ยินดีด้วยจริงๆครับ ที่มี วัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
ตะลิงปิงนะคะอันนี้ตะลิงปิงแล้วก็มีมะยมนะคะคนก็จะมะยมคือในเรื่องของเปรี้ยว
นะครับในฐานะ ผมอยู่ในกรรมาธิการการศาสนา
ช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพวิตามินซี
คุณธรรมจริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม
อันนี้คนก็สรุปส่วนอาหารที่เราเห็นอยู่ก็คือ
และ กรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
เรา อันนี้ก็เป็น
ซึ่ง
อะไรคะประเพณี
จากที่เคยได้คุยกันกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะครับท่านรัฐมนตรี
ประเพณีตักบาตรลูกอม ประเพณีที่มาในศาลเจ้าพระ หนึ่งวันแล้วนะคะ
กระทรวงวัฒนธรรม
เราจะมีประเพณีตักบาตรลูกอมก็จะมีชาวบ้านที่วัดที่สำราญนะคะโดยหลวงพ่อประเพณีนี้มากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
ท่านผู้ว่าการ การท่องเที่ยว ท่านมีนโยบายนะครับส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งสอดคล้องกับซอฟต์พาวเวอร์
แล้วก็คนของโคกสลุงเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทาน
ซึ่ง การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยครับ
ทุกวันพระ
เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
จะชอบทำบุญกันอาจารย์สุรชัยก็จะเห็นในเฟซตลอดเวลาแล้วว่า
นะครับแล้วก็ หาก
วันนี้ทุกวันพระนะคะไปตักบาตรนะคะ
หากมีการส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะวันนี้
แล้วก็ในช่วงของปลายออกพรรษาก็จะมีตักบาตรลูกอมถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
ได้มาดูโมเดลที่น่าสนใจมากๆนะครับ มี
นะคะแล้วเมื่อกี้ลองชิมลูกอมแล้วลูกอมก็มี
ภาคส่วนของทางภาคประชาชน ซึ่งรวมตัวกันเป็นชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
นี่แหละ น้ำส้มต่างก็คือให้มันรู้สึกว่ามันกลมกล่อม
ซึ่งร่วมกันกับ
อร่อยนะคะแล้วก็ลึกซึ้งลึกซึ้งนะคะแล้วก็วันนี้เอาลูกอมไปแจกด้วย
ทั้งท่านนายก อบตโคกสลุงนะครับ ซึ่ง
อันนี้ก็เช้านี้ก็มาแจกนะคะมาแจกผู้สูงวัยแล้วก็
จุดนี้เป็นจุดสำคัญมากๆผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย
ผู้ร่วมงาน
ที่จะทำให้กิจการต่างๆการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อันนี้คงก็น่าจะสักประมาณห้าสิบ
มันแข็งแรงขึ้น
นะคะเพราะว่าลูกหลาน
ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
สวยงามนะคะอันนี้ก็ชื่นชมท่านนายกที่ได้
ซึ่งสิ่งสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราอยากเห็นเนี่ยครับ
ทำให้พวกเราได้เห็นนะคะอันนี้ก็เป็นอาหารที่โคกสลุงก็คือเอาเรื่องในเรื่องของอาหารนะคะ
เป็นการร่วมมือกันระหว่างเอกภาคเอกชนภาคประชาชนและหน่วยงานราชการ
ในส่วนของ ในส่วนของภาพยนตร์อาจจะนิดนึงคือภาพยนตร์ของโคกสลุงก็มี
ทำให้นักท่องเที่ยว มาได้ในทุกๆวัน ไม่เฉพาะวันที่มีงาน
เที่ยว ได้ทุน
นั่นคือโจทย์ที่เราคิดว่า
ผู้สร้างภาพยนตร์ได้ทุนมา
ในฐานะวุฒิสภานะครับ
ทำใช้พื้นที่โคกสลุงในการถ่ายทำนะคะ
ก็จะพยายามใช้พื้นที่
ส่วนสำหรับระดับประเทศตอนนี้ของกระทรวงการได้ส่งเสริมภาพยนตร์ด้วย
ในการผลักดันส่งเสริม ซึ่ง หากมีติดขัดข้อสงสัยข้อปัญหา
เอาของภาพยนตร์มาแจกเรื่องนี้ที่จะฉายนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องของละครก็มีละครเวทีแสงหน้า
ก็สามารถประสานมาทางวุฒิสภาได้นะครับทางเรายินดีเป็นสื่อกลางในการประสานงานกับทาง
ที่ได้มา กล่าวในลพบุรีโดยทางจังหวัดเข้ามาใช่ไหมคะ
หน่วยงานราชการระดับกระทรวงต่อไป
ตอนที่คุณโอ๊คนะคะ
ยินดีด้วยกับชาวโคกสลุงจริงครับเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมากๆ
คุณโอ๊คมาลพบุรีเลย คนมาตามรอคุณโอ๊คมาบวงสรวงว่า
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานนะครับคาดว่าน่าจะนำไปเสนอในคณะกรรมาธิการและวุฒิสภาต่อไปครับ
จะนำนางเอกเนี่ยเข้าสู่เมืองลพบุรีเนี่ยก็จะมีพิธีบวงสรวง คนมาเป็นหมื่น บางคนบอกว่าพี่อ๋อ
เรื่องของ
ทางด้านของทางภาพยนตร์ต่างๆเนี่ย
ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยครับ
แล้วก็ละครแสงหน้าก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลพบุรีด้วยแล้วก็
น่าสนใจมากๆหลังก่อนหน้านี้เราได้ข่าวมานะครับก็เลยเข้ามา
เป็นจุดเริ่มต้นในการแต่งกายไทยที่สามารถกระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วย
เข้ามาดู นะครับเพื่อจะนำไปเสนอต่อไป ซึ่ง ในพื้นที่อำเภออื่นๆของจังหวัดลพบุรีเอง
แต่ถ้าถือว่าตรงนี้ ในเรื่องของภาพยนตร์แล้วก็ในเรื่องของโคกสลุงที่
หรือจังหวัดใกล้เคียงหรือทุกๆ
ทางภาพยนตร์
จังหวัดในประเทศเราเนี่ยครับ
ต่างๆนะคะแล้วก็ตัวของน้องๆที่ทุกคนเนี่ยเป็นดาราหมดแล้วที่ตอนนี้เราบอกมองว่า
หากมีการร่วมมือกันลักษณะแบบนี้อย่างที่ผมกล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็น
ดีไซน์โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยถึงเวลาองค์ลงเนี่ยแบบ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของบ้านเรา
สวยงามมากอันนี้ภาพยนตร์
มีความเข้มแข็งมากขึ้น
ในเรื่องของการออกแบบแฟชั่นไทย
และนี่จะเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์
นะคะแฟชั่นนะคะในเรื่องของการ
อย่างยั่งยืนจริงๆครับ
ผ้าทอบ้านโคกสลุงเนี่ย ถือเป็น ของ